Hello guys, welcome to my kitchen again. Today I'm going to make some cold dish for my husband. Fiber. เพื่อนๆคะยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้พี่พามาทำลาบหมูค่ะ ลาบหมูที่ไม่ใส่ เพื่อนๆอย่างงงนะคะ ไม่ใส่หนังหมู ไม่ใส่พริกเยอะ ไม่ใส่ตับนะคะ ก็นี่แหละค่ะสไตล์หนังลาบหมูลุงแจ๊บนะคะ ก็ออกมาในรสชาตินี้นะคะ ออกมาสีสันอย่างนี้นะคะ คือเขาทานอย่างนี้เราจะใส่อย่างอื่นไม่ได้ ก็เลยเอาใจเขานิดนึงค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ